สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ถ้าใครที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้และกดเข้ามาดู เจนอยากจะบอกคุณว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าไพ่นะคะ กองนี้พลังงานของเขากำลังดึงดูดคุณเข้ามานะคะ โดยหัวข้อในการทำคลิปวันนี้นะ คือข้อความด่วนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกเล่าแก่คุณ ก็ให้ถือซะว่าวันนี้ที่เราเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มันเป็นการ refresh พลังงานตัวเองนะคะ โดยการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเบื้องบนนะคะ ที่คุณนับถือเขาส่งข้อความมาให้กับคุณนะคะ ส่งเป็นคำปลอบใจคำแนะนำโดยผ่านไพ่สองสำรับของเจนนะคะ โดยไพ่ที่เจนจะนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือคชานันทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ Whisper of Lord Ganesha เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าข้อความเนี้ยมาจากเบื้องบนนะคะ เพื่อมาทำให้ทุกคนนะคะ พ้นจากความทุกข์นะคะ ให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นเข็มทิศที่คอยชี้แนะทุกคนให้พบกับหนทางสว่างนะคะ ถือว่าเป็นถ้อยคำดีๆจากเบื้องบนแล้วกันนะเราก็มาดูกันเลยก่อนอื่นนะคะ เจนก็ขอเช็คพลังงานจากคุณทุกคนก่อนนะว่าช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณมันเป็นยังไงแล้วมันมีอะไรที่ต้องปรับไหมนะ ไพ่ใบแรกออกมานะคะเป็น Page of Pentacles จะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้พลังงานของคุณคือหลายๆคนนะคะ มีสิ่งที่ปรารถนา มีสิ่งที่อยากลงมือทำ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องการงานอาจจะเป็นเรื่องการเงิน หรือว่าการเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะ มีความรู้สึกว่าอยากปักหลัก อยากให้ความมั่นคง อยากให้ความแบบ stable มันเกิดกับทุกคนนะคะ แต่ว่าพลังงานในตอนนี้ จริงๆถามว่ามันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้ แต่ว่าสิ่งที่มันฉุดรั้งในตอนนี้คือภาวะเรื่องการเงินนะคะ หนึ่ง เจนมองว่าการเงินของคนที่เป็นพลังงานกองเนี้ย คือใช้จ่ายก็จริง แต่ว่ามีภาระให้ใช้จ่ายมากมาย เหมือนแบบว่าเราหาเงินคนเดียว แต่ว่าเราต้องใช้จ่ายเผื่อคนอื่นด้วยนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของคนที่บ้าน หรือว่าอาจจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายของเราที่เราต้องแบกรับคนที่บ้านไว้ เหมือนแบบมันเป็นหน้าที่ มันอาจจะเป็นด้วยความเต็มใจ แต่ว่าในสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผลักดันให้ความคิดเนี้ยมันรู้สึกติดขัดนะคะ คือเหมือนว่าอยากได้ความมั่นคง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณต้องมีค่าใช้จ่ายมากมาย มีภาระให้กับใครอีกหลายๆคนนะคะ มันก็เลยทำให้นะคะ ไพ่ใบนี้เห็นไหม คุณเลยต้องจำกัดค่าใช้จ่ายตัวเอง ตอนนี้เหมือนในช่วงที่แบบว่าอยากไปต่อ แต่ว่าไปไม่ได้ เพราะว่าอะไร รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันตึง ไพ่ใบนี้นะ คือตึง เหมือนว่าต้องสำรองเงินในอนาคต อาจจะเป็นด้วยข่าวสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องอดออม มันก็เลยทำให้ไอ้สิ่งเนี้ยที่คิดไว้นะคะไอ้เรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินมันถูกฟรีซไปก่อนตอนนี้มันถูกกดไว้นะถ้าเจนมองจากไพ่3ใบเนี้ยคือตอนนี้มันถูกกดไว้แล้วนะคะด้วยภาระและการรัดเข็มขัดคุณมองว่าช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่ควรจะต้องแบบการเงินมันจะโฟลว์ได้ดังใจหรือแบบมีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนความทุกข์ในใจของทุกคนด้วยนะที่มาดูกองเนี่ยว่า อยากให้เงินมันงอกเงยเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆอยากจะรัดเข็มขัดเพราะว่าด้วยความที่ว่ามีภาระหน้าที่มากมายและด้วยสถานการณ์บ้านเมืองเนอะมันก็เลยทำให้ใบนี้บังเกิดขึ้นมานะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเดี๋ยวนะคะทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ถ้าให้เจนมองนะไม่เกินภายในเดือนนี้อีก3สัปดาห์ทุกอย่างน่าจะต้องลงตัวสถานการณ์บ้านเมืองอะไรก็ตามนะคะคือเหมือนจะได้ข้อสรุปนะคะข้อสรุปมันจะเป็นหน้าที่น่าพอใจไหมเจนคิดว่าในระดับหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องบ้านเมืองอันนี้เจนไม่แน่ใจแต่ว่าเกี่ยวกับพลังงานของทุกคนนะคะเจนมีความรู้สึกว่าอีก3สัปดาห์นะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มันน่าจะมีความแบบว่าเคลื่อนไหวพลังงานที่รู้สึกว่ามันติดขัดมันในที่สุดมันก็จะโฟลว์ได้มากขึ้นนะมองว่าอีกประมาณ3สัปดาห์นะคะ อย่างช้าสุดเจนว่าก็ไม่เกินเดือนนะคะทุกอย่างมันน่าจะเข้าที่เข้าทางขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณในช่วงนี้อันนี้ที่เจนจะขอเปิดให้ดูเพิ่มนะดูเรื่องความกลัวในใจของคุณแล้วกันนะคะว่ามันมีความกลัวอะไรซ่อนอยู่เพราะว่าการที่คุณอะรู้จักหรือว่าแบบได้เห็นความกลัวของตัวเองอะคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะขออนุญาตนะคะเปิดดู ใช่ค่ะความกลัวของคุณนะคะคุณกลัว คนที่คุณจะต้องดูแลหรือว่า คือเรียกว่าอะไรมีคนเข้ามาให้คุณดูแลอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นลูกหลานนะคะพี่น้องญาติพี่น้องที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณทิ้งเขาไม่ได้นะคะมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้คุณต้องสู้นะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเหนื่อยแต่ความเหนื่อยเนี่ยมันเหมือนเป็นความท้าทายในตัวคุณถ้าถามว่าความกลัวของคุณคืออะไรคือคุณกลัวที่ว่าคุณเหนื่อยแล้วอะ มันจะต้องเหนื่อยมากขึ้นเพราะว่ามีคุณไม่อยากให้คนคนนี้เดือดร้อนหรือว่าไม่อยาก เห็นแบบเหมือนทำใจไม่ได้ที่แบบว่าจะเห็นคนรอบข้างแบบว่ามีความทุกข์หรือมีความเครียดมีความรู้สึกว่าถ้าแบบคนคุณแบบเหมือนอารมณ์ว่าคุณมีคุณไม่มีได้แต่แบบคุณไม่อยากให้เขาไม่มีนะเหมือนมันเป็นแบบมันเป็นด้วยความรักนะคะและความเป็นห่วงความแบบอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันก็เลยทำให้เนี่ยมันเกิดเป็นความกลัวในใจของคุณ เห็นไหมมันเกิดเป็นความกลัวในใจของคุณก็คือคุณน่าจะเป็นคนที่ห่วงคนรอบตัวมากกว่าตัวเองนะคะคือเหมือนตัวเองจะยังไงก็ได้แต่แบบว่าสภาวะของคนรอบตัว ยังไงมันก็ต้องผ่านพ้นไปได้นะคะแล้วยิ่งมันเจอเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนมันก็เลยทำให้ไอ้แผนอะไรหลายอย่างที่วางไว้อะในเรื่องการเงินนะคะมันถูกฟรีซไว้นะคะในเรื่องการงานด้วยก็ได้นะเหมือนแบบอยากจะขยับขยายนู่นอยากจะไปทำนู่นเสริมนี่เสริมแต่แบบตอนนี้เหมือนอับจนหนทางว่าแบบด้วยสถานการณ์ในตอนนี้มันจะทำได้อย่างไรนะคะแต่จริงๆทำได้นะคือเหมือนเขาบอกว่าแบบต้องตั้งสติอะถ้าเจนมองจากไพ่กองนี้คือต้องตั้งสติ1ตั้งสติ2คิดนะคะว่าไพ่ใบนี้2ใบนี้มันเป็นไพ่ที่สามารถมันบอกได้นะว่าตอนนี้คุณควรจะไม่ต้องไปโฟกัสกับผลโฟกัสกับเหตุก่อนตอนนี้ว่าคุณพอจะทำอะไรได้บ้างอย่าคิดว่าสิ้นเดือนนี้จะหาเงินมาจ่ายได้ยังไงสิ้นเดือนนี้มันจะไปรอดไหมคุณคิดแค่ว่าตอนนี้ในเดือนนี้ตอนนี้เลยคุณมีอะไรที่พอทำได้บ้างทักษะอะไร connection อะไรที่มีนะคะลอง list ออกมา ไอสิ่งที่คุณพอทำได้ตอนนี้แหละมันจะสามารถแบบว่าเป็นอีกหนึ่ง key ที่ทำให้คุณพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้นะคะเรามาดูนะคะว่าหลังจากสถานการณ์นี้นะคะคำแนะนำจากเบื้องบนนะคะเขาจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะไพ่ใบแรกที่เจนเปิดนี่ค่ะ determination นะคะเป็นความมั่นคงนะคะตอนนี้เขาบอกว่าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับจักระที่1นะจักระรากในการที่จักระรากนะคะมันขึ้นมามันเป็นเรื่องปกติคนที่มีความรู้สึกว่าความเป็นอยู่การเงินหรือว่าชีวิตตัวเองแบบว่ามีความไม่ปลอดภัยกลัวว่าจะพังทลายไพ่ใบนี้จะขึ้นมาเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะคะคำแนะนำของเบื้องบนคือให้คุณเปลี่ยน mindset ตัวเอง2ตื่นเช้ามาหรือตอนหลับก็ได้ลองพยายามทำสมาธินะคะสมาธิช่วยได้สมาธิเพราะอะไรว่าสมาธิตอนที่คุณทำสมาธินะคะหรือว่าแบบอยู่ในช่วงที่ กึ่งหลับกึ่งตื่นก็ได้นะเหมือนแบบเคยฟังไหมแบบว่าพวก affirmation หรือว่าแบบว่าเสียงสั่งจิตก่อนนอนนะแต่เจนไม่ได้อยากให้คุณไปฟังเสียงสั่งจิตนะไพ่ใบนี้เหมือนแบบว่ามีคุณลอง search ใน YouTube นะ root chakra meditation นะคะหรือว่าถ้าภาษาไทยก็คือการปรับจักระรากหรือว่าพิมพ์ในYouTube ก็ได้นะว่าจักระที่1นะคะคุณก็จะเจอคลิปเสียงนะคะที่ชวนคุณบำบัดจักระนี้นะคะเพราะว่าจักระเนี้ยถ้ามันไม่เสถียรนะเขาแปลว่าคุณน่ะกำลังกลัวขาดแคลนเงินกลัวความเป็นอยู่กลัวล้มกลัวแบบชีวิตตัวเองล่มสลายเพราะฉะนั้นการปรับจักระนี้นะคะมันก็จะทำให้ อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะเหมือนแบบไพ่ใบนี้ keyword ของเขาคือความมั่นคงความปลอดภัยเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดก่อนว่าทุกอย่างมันผ่านไปได้คุณต้องมั่นคงนะคะจิตใจต้องมั่นคงช่วงนี้ต้องไม่เป๋ไม่เขวนะคะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งที่ไพ่ต้องการบอกนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เจนเสริมในการทำสมาธิเพื่อให้แบบว่าเกิดความมั่นคงรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าช่วงที่เราอยู่ในสมาธิอะ มันจะ โฟกัสได้ดีมากนะคะ ไอเดียมันจะลื่นไหล ถ้าคุณยิ่งเครียดนะ คุณสังเกตมา คุณยิ่งหาทางออกมันยิ่งตัน เพราะว่า สมองมันแบบมีข้อมูลอะไรมากมายเต็มไปหมดนะคะ เป็นข้อมูลในด้านลบด้วยเสียส่วนมาก แต่ว่าการอยู่ในสมาธินะคะ หรือการที่แบบว่าเรากำลังโฟกัสกับ เหมือนกำลังคุยกับตัวเองอะคุยกับความต้องการของตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรเราต้องการอะไรคุณเชื่อไหมไอเดียมากมายที่แบบมันไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ดีๆมันก็จะผุดขึ้นมาในหัวเหมือนแบบเธอต้องทำแบบนี้นะถ้าเธอทำแบบนี้อยู่ดีๆคุณก็จะปิ๊งไอเดียนะแล้วคุณก็เอาทักษะทั้งหมดที่มีเหมือนไอเดียที่คุณคิดได้ออกมานั่ง list นะคะแล้วลงมือทำนะคะคำแนะนำที่2จากเบื้องบนนะคะ คำแนะนำที่2จากเบื้องบนนี่ค่ะ understand หันกลับมาเข้าใจรักตัวเองค่ะคือคุณรู้ว่าความต้องการของคนอื่นต้องการอะไรตอนนี้หันกลับมาเข้าใจตัวเองด้วยนะคะว่าที่ชีวิตมีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่า1เราแบบแบกรับเพื่อคนอื่นมากไปไหมแล้วมันจำเป็นไหมถ้าตอนนี้นะคุณมีปัญหาเรื่องการเงินนะจะมีความรู้สึกว่าให้ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วเอาเงินที่มีไปลงทุนอะไรที่ต่อยอด1ลงทุนกับความรู้นะคะความรู้เป็นสิ่งที่มีแล้วมันไม่หายไปไหนเพราะฉะนั้นลงทุนกับความรู้ลองคิดว่าในสถานการณ์ตอนนี้ด้วยทักษะที่คุณมีสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมบ้างแล้วมันพอจะไปต่ออะไรได้บ้างถ้าอะไรในบ้านที่รู้สึกว่ามันแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะก็ลองดูแต่อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะแต่เหมือนไพ่อะมันเป็นคำแนะนำจากไพ่คือให้คิดก่อนเราหา อะไรที่แบบพอจะทำได้โดยที่แบบตัวเองไม่เดือดร้อนนะคะไปที่2 understanding นะคะให้กลับมาเข้าใจตัวเอง คือเหมือนช่วงเนี้ยถ้ามองจากหน้าไพ่กองเนี้ยคือสติของเรานะคะอาจจะหายไปในบางช่วงด้วยความที่แบบว่าเจอสถานการณ์ที่กดดันนะคะไพ่ใบต่อไปค่ะ healing เห็นไหมการเยียวยาเนี่ยคำแนะนำจากเบื้องบนนะคะที่ต้องการส่งถึงคุณคือคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองสุขภาพตัวเองบางครั้งเชื่อไหมการที่ปล่อยให้สุขภาพมันทรุดโทรมปล่อยให้แบบมันเกิดภาวะออฟฟิศซินโดรมปล่อยให้เกิดปวดหัวเรื้อรังเหนื่อยเรื้อรังมัน ถ้าเป็นเรื่องของพลังงานมันบล็อกพลังงานการเงินนะบล็อกสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นนะคะ พักฟื้นร่างกายให้เรียบร้อยก่อนมันไม่ได้เป็นสุขภาพทางจิตใจอย่างเดียวนะมันเป็นร่างกายด้วยเนี่ยหน้าไพ่ชุดนี้บอกนะคะว่าร่างกายของคุณ ติดขัดนะคะถ้ามองจากจักระที่1กับ healing ด้วยนะจะมีความรู้สึกว่า1นะคะระบบท้องของคุณไม่ค่อยดีหรือเปล่าท้องอืดมีความรู้สึกว่าเคลื่อนไหวตัวได้ลำบากนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาจากสะโพกและเชิงกรานและเป็นหัวเข่านะคะมันเป็นอะไรที่สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นนะคะแก้ตรงนั้นก่อนนะ แล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ embrace นะคะเนี่ยเป็นการให้พรจากเบื้องบนนะคะว่าเขานะคะเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ที่คุณนับถือองค์พ่อองค์แม่นะคะหรือว่า ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะเขาโอบอุ้มและคอยดูแลคุณอยู่คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะคะ บอกเลยคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะคะรักษาตัวรักษาใจให้ดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีเวลานะคะก็ไปกราบไหว้บูชานะคะด้วยใจจริงนะคะด้วยใจที่บริสุทธิ์นะแล้วทุกๆอย่างนะคะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะไอ้หนทางที่ว่ามันบล็อกอยู่ตอนแรกอะค่ะ คุณจะเห็นทางสว่างมากขึ้นอันนี้เป็นคำแนะนำจากเบื้องบนนะคะว่าถ้าคุณเคลียร์ตัวเองนะรักษาร่างกายรักษาจิตใจนะคะถ้าป่วยอยู่ช่วงเนี้ยทำให้มันดีขึ้นมาอย่าฝืนทำงานหนักอย่าฝืนหาเงินทั้งที่ร่างกายไม่ไหวอันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกนะคะเห็นไหมทุกคนนะคะ คุณมีคนที่รักมากมายคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เบื้องบนที่คอยดูแลและเอาใจใส่เพราะฉะนั้นนะคะรักตัวเองให้มากๆนะ อันนี้คือสิ่งที่เบื้องบนอยากบอกคุณนะเดี๋ยวเจสรุปให้ฟังหนึ่งนะคะไอสิ่งทั้งหลายอ่ะไอเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องการงานที่ว่ามันสถานการณ์มันชวนกดดันนะคะท้ายที่สุดมันจะมีทางออกจากทักษะของคุณนะคะจากสิ่งที่คุณพอจะทำได้เพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะสิ่งที่เบื้องบนต้องการบอกแทนที่คุณจะโฟกัสว่าทำไมคุณถึงไม่ได้แบบมันจะไม่ทันแล้วให้โฟกัสนะคะตอนนี้ว่ามันพอจะทำอะไรได้บ้างนะคะที่ จะให้การเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีความไหลลื่นมากขึ้นแบบการงานมีโฟลว์ชีวิตที่ดีขึ้น2ถ้าร่างกายนะคะรู้สึกว่าเจ็บป่วย คุณต้องพักนะคะรักษาร่างกายด้วยไม่ใช่ว่าโหมตะบี้ตะบันทำอะไรเกินกำลังนะคะอันนี้มันไม่ดีต่อพลังงานร่างกายและพลังงานจิตใจเราอย่างที่3นะคะ determination นะคะก็คือเกี่ยวกับจักระรากอย่างที่เจนบอกนะคะการทำสมาธินะคะปรับจักระนะคะล้างจักระรากนะคะรู้จักระจักระสีแดงมันก็จะทำให้ความกลัวในใจของคุณอ่ะมันดีขึ้นนะคะทำสมาธิเล็กน้อยวันละ3นาที5นาทีก็ได้นะคะแล้วเราค่อยพัฒนาขึ้นเวลาที่เจนแนะนำให้ทำสมาธินะคะคือก่อนนอนและตื่นเช้ามานะคะ ขอแค่สัก3นาที5นาทีนะตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ นะตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์แล้วเข้าไปดูข่าวนะคะเปิดเพลงนั่งสมาธิก่อนสั้นๆก็ได้นะคะเพื่อเป็นการโฟกัสให้กับตัวเองและอยากให้คุณพูดคำนี้ทุกวันนะคะว่าวันนี้แทบแบบเจนจะแนะนำให้นะว่าการที่เราพูดเจตนารมณ์ของเราในตอนเช้าอ่ะมันส่งผลถึงวันนั้นของเราทั้งวันคุณเคยไหมสังเกตถ้าคุณโฟกัสกับความเครียดว่าทำไมวันนี้ชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นแล้วคุณออกไปใช้ชีวิตโดยที่มีเซตความคิดนั้นคุณจะคิดอย่างนั้นทั้งวันเจนอยากให้คุณเปลี่ยนนะคะคิดว่าวันนี้โชคดีอะไรจะเกิดกับฉันเพราะว่าการที่คุณพูดแบบนี้วันนี้คุณก็จะโฟกัสแต่เรื่องโชคดีแล้วไอ้สิ่งที่คุณโฟกัสมันก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นโชคดีมันก็จะค่อยๆเข้ามาคุณก็จะมองว่าเอ้ยทำไมวันนี้คุณมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นสัญญากับเจนนะคะยามเช้าพูดขึ้นมาทุกวันพูดกับตัวเองก็ได้พูดในใจพูดออกเสียงบอกว่าวันนี้นะคะฉันคาดหมายคาดหวังนะว่าวันนี้จะมีโชคดีหรือมีปาฏิหาริย์เกิดอะไรขึ้นกับเรานะ อันนี้เจนก็จบนะคะ การทำนายของไพ่นะคะ กองนี้กับ หัวข้อที่ว่าข้อความถึงเบื้องบนนะคะ ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากบอกกับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณถูกใจพลังงานของไพ่ชุดนี้นะคะ ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และหากไม่อยากพลาดข้อความดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อความจากเบื้องบนของเจนอีกนะคะ เจนก็จะทำคลิปนะคะ ในเชิงการบำบัดผ่านไพ่นะคะ การให้กำลังใจนะคะ การมอบพลังบวกนะคะ การเยียวยาทุกคนผ่านศาสตร์ของไพ่นะ สำหรับคลิปวันนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ